สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ gggorkaew ถึงสุราษฎร์แล้วค่ะ เมืองสุราษฎร์ธานีค่ะโอ้ดีใจมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ gggorkaew มา เดินตลาดค่ะ ไปเดินตลาดกันมาถึงตลาดค่ะของกินเยอะจังไม่รู้กินอะไรดีสวัสดีค่ะ อันนี้น้ำอะไรค่ะ
น้ำอะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดขวดละเท่าไหร่ค่ะ
35 บาทค่ะ มีแบบ original ไม่หวานกับมีแบบน้ำผึ้งค่ะ ลูกค้าแบบไหนดีคะ
น้ำผึ้งหวานมากไหม
น้ำผึ้งก็หวานน้อยค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลค่ะ
โอเคเอาน้ำผึ้งค่ะหวานน้อยค่ะขอบคุณค่ะ
หลอดจะอยู่ด้านหน้านะคะ หยิบได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะหวานพอดีอร่อยมาก ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านนี้หอยนางลงนี่มาสุราษฎร์ต้องกินอันนี้เลยใช่ไหมหอย <laughs> เยอะ อันนี้เยอะไหมคะ
มันจะมีเซต3ตัวแล้วก็5ตัว
3ตัวกับ5ตัว3ตัว
3ตัวนะ
นี่คือไม่มีแอลกอฮอล์หมดเลย
ไม่มีค่ะ
โอเค
เมื่อกี้ลูกค้าสั่งหอยนางรม3ตัวนะ
ใช่ค่ะ เอาน้ำเลมอนกีวีค่ะ
เลมอนกีวีนะ
ค่ะ ตัวนี้วิวสวยมาก
ว่าใจรักกันสองเรา เธอเป็นของใคร ต้องถูกไฟเผาใจเป็นเท่า
คุณอันนี้สวยมาก อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นเลมอนกีวีค่ะมีวันเกิดใคร มาแล้วทุกคนนี่โอ้ยนี่ตัวใหญ่มาก อันนี้คือน่าจะกินด้วยกันเนาะแล้วยำทะเลค่ะโอ้มากินหอยกัน ใหญ่มากจริงๆ อร่อยมาก วันเกิดอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนจะใกล้อีกแล้ว อย่าพูดอะไรละหนึ่ง เมื่อกี้ ตอนนี้กี่โมงละตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ gggorkaew เมื่อกี้ไปกินอาหารเที่ยงแล้ว gggorkaew ไปถ่ายคอนเทนต์ กินตามไรเดอร์เดี๋ยวอันนั้น gggorkaew ตัดเป็นอีกคลิปนึงเดี๋ยวพี่ๆทุกคนไปดูได้ค่ะแล้วตอนนี้มากินกาแฟค่ะ กาแฟอันนี้ โอ้ไม่เห็น โอ้อากาศดี เอ๊ะอันนี้เข้าทางไหนอ่ะ เข้าอันนี้หรือเปล่า เข้าอันนี้หรือเปล่า โอ้ เข้าตรงนี้เลยอ่ะ นี่มืดจัง ใช่ไม่รู้เข้าตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอว มีเมนูไหมคะ อ๋อ เมนูอยู่นี่ เย้ดูน่ากินเลยอ่ะ นี่ดูน่ากินทุกอย่างอ่ะ เอาอเมริกาโน่โคโค่โคโค่อะไรนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่นี่ถ่ายรูปอะไรสวยเลยขอบคุณค่ะ น่ารักมาก น่ารักด้วย เท่ด้วยค่ะ กาแฟเรามาแล้วค่ะ ทุกคน gggorkaew เป็นคนชอบดีมากคือ ไปเที่ยว อากาศดีเลยอ่ะแล้วไม่ฝนตกเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงที่ ตลาด หนำ นี่ ข้างๆมีวัดอยู่ค่ะแล้วตลาดอยู่ฝั่งนี้ ชื่ออะไรนะ ชื่อ ชื่อตลาดน้ำประชาละ ปังไปไหม
ข้าวรุ่งเดือดยากเลยเดียว
เดี๋ยว
ตลาดน้ำปิดแล้ว ครับ
นี้ค่ะตอนนี้ตลาดปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วครับมีแต่นั่งเรือ
ค่ะ มีแต่นั่งเรือแล้วค่ะ
เจลร้อยเดียวลำ100นี่
101ลำ
หนึ่งลำกี่คนอ่ะ
<laughs> นั่งได้กี่คนคะ
เรือนั่งได้ 4-5 คน5 คน7 คนได้
แล้วนั่งเรือไปเที่ยวอะไรคะ
มันมี500ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง500ใช้เรือหางยาว
เชิ หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง 1 ชั่วโมง500 บาท ถ้าเรือแจว20 นาที
20 นาที
100ถ้าเรือหางเป็นเรือแจวก็เดินล่า ถ้าเป็นเรือหางยาว เรือหางยาว เรือหางยาว500
หนึ่ง
1 ชั่วโมงเรือมอเตอร์
อ๋อที่เป็น100 บาทเป็นเรืออะไรนะ
เรือแจวนี่เรือเนี้ยเรือลักษณะนี้
100 บาทสองคน20 นาที
กี่คนก็ได้20 นาทีกี่คนน้องมากี่คน
สองคนค่ะ
สองคน
อันนี้คือชมวิวใช่ไหม
ชมวิวถ้าไปให้เยอะ ไปให้เยอะไปเรือหางยาวเรือมอเตอร์
อ๋อไม่แต่ว่าตอนนี้ตลาดปิดแล้ว
500 บาท
<laughs> ยัง
ตลาดปิดแล้ว
อ๋อ คุยกับเพื่อนก่อนค่ะสักครู่ค่ะ
อ๋อ เอาได้
ค่ะ
ไปเลยได้เลยเพื่อนไปไหนแล้ว
นี่ อ๋อนั่งเรือ เที่ยวอย่างนี้เลยค่ะ เสียดาย gggorkaew มาสายเขาปิดบ่าย 3แล้วเปิดวันอาทิตย์วันเดียวเลยอ่ะ อ๋อ ยังไงดี เรานั่งเรือปะ โอเค
นั่นให้เขาลอง
งาน gggorkaew ไปนั่งเรือค่ะก็น่าจะสนุกนะ โอ้ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะลุงคะไปค่ะ
ไหนเพื่อนอ่ะ
ไป
เที่ยว
สองคน
ไหนเพื่อนเรียกมาได้เลย
อ๋อสองคน100 บาทเนาะโอเคโอเคตอนนี้ไปเลยใช่ไหม
100 บาท ไปได้เลย
ค่ะค่ะ ไปนั่งเรือค่ะ โอ้ต้องระวังค่ะ อันนี้ใช่ไหม
ครับฮะ
โอเค
โอเค
ขึ้นเรือแล้วค่ะ ไม่เปียกเนาะ
ไม่เปียกไม่เปียก
ค่ะ
เจล
ว้า ตลาดนี่คือเปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์แล้วกี่
ทุกวันอาทิตย์แล้วก็น้องมาต้อง10 โมง 10 โมงครึ่งคนจะเยอะ
อ๋อต้องมาตอนเช้าเลยอ่ะทุกคน
มันจะไม่มี
มาสายแล้วถ้า
มันของมันจะปิดแล้ว
นอกจากถ้ามาตอนเช้าจะมีของกินอะไรเยอะใช่ไหม
มีของเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย200 ล้านอ่ะเนาะ
อ้าวเสียดาย
เปิดข้าวเลยไอ้ถาม ดีว่า
เสียดายมาสาย สวยเลยอ่ะทุกคน น้ำเขาเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลย
น้ำปกติจะขาวกว่านี้น้ำจะใสกว่านี้
อ๋อ
แต่นี่น้ำฝนตกฝนตก
ฝนตก
ฝนตก
อ๋อ
ฝนตกมาแล้วก็เนี่ยน้ำไหลมาที่นี่สีมันจะขุ่นหน่อยปกติน้ำจะใสกว่านี้บ้าง
อ๋อ อู้สวยมากเลยอ่ะ วันนี้อากาศดีด้วย มีร้านกาแฟอะไรด้วย ธรรมชาติเลยอ่ะ ถ้าฝนตกที่นี่จะน้ำท่วมไหม
น้ำไม่ท่วมครับน้ำเดือน11เดือน12น้ำจะขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงครับ
อ๋อน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
อ๋อ
ไม่ได้ท่วมขังขึ้นลงขึ้นลง
<laughs> แต่ว่าถ้าขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็
สวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากกลับมาเร็วค่ะ
นี่เป็นร้านกาแฟสดครับน้อง
อยู่ โจเรือ เฮ้กลับมาละ สนุกมากค่ะ คือชมวิวสวยมาก ต้องมาเร็วๆอ่ะทุกคน <laughs> ต้องมาตอนเช้าแล้วเปิดทุกวันอาทิตย์นะ โอเค เย่ กลับมา โอ้ย
ช้าๆนะครับ
โอเคขอบคุณไอ้ขอบคุณค่ะอันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับช่วงนี้ครับ หนังเรือไม่หนังน้องเที่ยวเยอะไว้รอยเดียว
บ๊ายบาย <laughs> เย้ ไอ้ โอ้ย แนะนำทุกคน มาสุราษฎร์ต้องมานั่งเรือเที่ยวค่ะ แต่ <laughs> วันนี้วันที่3อยู่ที่สุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ตัวนี้เที่ยงแล้วเดินสายอีกแล้วตอนนี้มากินข้าวค่ะ gggorkaew หาหนึ่งที่เชอร์ กินข้าวหมูแดงค่ะเดี๋ยวไปกินกัน นี่ อยู่ <laughs> อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ นี่เห็นข้าวหมูแดงค่ะ สวัสดีค่ะสองคนค่ะ
สองคนนั่งได้ลูก
นั่งตรงนี้ อ๋อโอเค
เอาอะไรคะ
ที่นี่แนะนำกินอะไรคะ อ๋ออันนี้ดีกว่าอันนี้ค่ะอันนี้ ขอบคุณค่ะ
น้า
อ่ะ น้ำอ๋อมีน้ำอะไรคะ
ชา เอามีชาดำชาเย็นโอเลี้ยงกาแฟนมเย็นน้ำอัดลมชามะนาว
<laughs> นมเย็นเป็นสีชมพู
ใช่
เอานมเย็นค่ะ อันนี้ข้าว อันนี้ชื่อข้าวอะไรนะ ข้าวหมูเต็มหมูกรอบอ๋ออันนี้เป็นข้าวหมูเต็มหมูกรอบค่ะ แล้วใส่อันนี้ใช่ไหม ใส่อันนี้เนาะ ค่ะ มากินกันแล้วมี ซุปด้วยค่ะ ของนี่สั่งกับโบเหมือนกันไหม อ๋อเพื่อนสั่งเหมือนกันค่ะ อันนี้คือใส่อย่างนี้เลยเหรอ ใส่เลยเหรอ
ใส่ข้างๆก่อนก็ได้ชิมก่อน
โอเค โอเคนี่ กินข้าวกัน อร่อยค่ะ สุราษฎร์ธานีแถวนี้เหมือนเยาวราชเลยให้ดู ใช่ไหม เหมือนไชน่าทาวน์เลยอ่ะ นมเย็น หวานดี gggorkaew ชอบสีชมพู <laughs> ชอบสีชมพูมาก
ทุกอย่างเลยใช่ไหม ไก่กรอบเลือดเครื่องในพร้อม
ชาหวานหวาน เรากินข้าวเสร็จอย่าไปซื้อไข่เค็มค่ะ ว่ามีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าไข่เค็มของสุราษฎร์อร่อยมากค่ะ เก็บตังค่ะ
รวมเลยไหม
ใช่ค่ะ
125 บาท
125
125 บาท
สแกนจ่ายค่ะ จ่าย ขอบคุณค่ะขอถ่ายนี่หน่อยค่ะ
แล้วนี่มาจากไหนกัน
มาจาก
มาจากประเทศไทยแน่นอนถ้าหุ่นแบบนี้
ไม่ใช่ <laughs> คนจริงค่ะ
ฮะ
คนจริง
จงกว่าเหยิน
ใช่ 中国人ค่ะทำไมลงพูดภาษาจีนได้เหรอ
我ก็ป้าก็จงกัว
你也中国的
แต่ว่าไทยกัว
哪个城市的
ฮะ
มาจากเมืองไหน
เยี่ยวอันฮกเกียนฮกเกียนเยี่ยวอัน
อ๋อ福建
福建
อ๋อ
ยินดีต้อนรับครับ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
เ谢谢你
谢谢谢谢กันต่อค่ะ ตอนนี้เราจะไปอำเภอ อะไรนะ ชายา <laughs> ชายาเราไปหาซื้อของฝากไข่เค็มค่ะ กินกาแฟทุกคนแต่ว่ารู้สึกฝั่งนี้ อู้ทุเรียน <laughs> สุราษฎร์ธานีทุเรียนเยอะมากแล้วราคาถูกมาก50 บาท60 บาท70 บาทคือ ถูกมากเลยอ่ะปีนี้ โอเคทุกคน มาที่ปั๊ม <laughs> ที่ปั๊มมีกาแฟอะไรทุกคน อเมซอนมากินอเมซอนค่ะ แก้วส่วนมากจะกินสองอันนี้เยอะค่ะ โอ้ coconut latte ค่ะ หวาน50ค่ะ
โคโคนัทลาเต้
ใช่ค่ะ80 บาท80 บาทขอบคุณค่ะ ได้ลูก อร่อยมาก คนเราถึงร้านแม่จีเป็นร้านขายของฝากค่ะเดี๋ยวเราไปดูมีไข่เค็มไหม นี่เป็นไข่เค็มเลยค่ะ
ต้องเอาดินไข่ออกก่อน แล้วก็เอาไปทอดไข่ดาวหรือเอาไปต้ม
เอาไป
ทอดไข่ดาว18
อันนี้ทอดเป็นไข่ดาวได้เหรอ
ได้ครับวันที่18นะ ทอดเป็นไข่ดาวใช่
วันที่18อะไร
18ต้องรอจนถึงวันที่18
คืออะไร
รอถึงวันที่18ถึงจะทำได้ตอนนี้
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะอ๋อนี่ยังไม่ยัง
ใช่ครับตอนนี้ต้องรอนิดนึง
อ๋อ อ๋อ它这个应该是刚做出来的，要到วันที่18才可以弄来吃。อันนี้กล่องละ100 บาทเหรอ
กล่องละ111ลูก
哎呦นี่เป็นกล่องละ111ลูกค่ะ อันนี้เป็นกล่องเล็ก50 บาท5ฟองค่ะ
มันพอกดินอยู่
อ๋อ
ถ้าเราเก็บดินไว้กับไข่ไปเรื่อยๆมันจะเค็มไปเรื่อยๆ
เค็มอ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าวันที่18ล้างดินออกเพื่อทอดไข่ดาว แล้วก็30ล้างเพื่อต้มเป็นไข่เค็มอะครับเนี่ยมันเป็นดินต้องล้าง
อ๋อแล้วเก็บไว้ได้นานไหม
แล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนอยากทำเมื่อไหร่ค่อยทำได้3 เดือน
อ๋อได้ค่ะค่ะ
ครับผม เป็น
เอา我要一盒เอาหนึ่งกล่อง
เอาเป็น
หนึ่งกล่องค่ะ
5ลูกหรือว่า11ลูก
เอา11ลูกค่ะ
ได้ครับ
100 บาท ขอบคุณค่ะ ได้ไข่เค็มแล้วค่ะ เราถึงท่าเรือ ไปเกาะสมุยแล้วค่ะ ตื่นเต้นแล้วดีใจมากเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกไปสมุยเลยค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ เราจะเอารถ ข้ามไปด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ต่อแถวอยู่แล้วค่ะ นี่ตอนนี้รอแถวอยู่แล้วค่ะ อ๋อ คนนั่งต้องลงมาเดินเลยอะ ขึ้นเรือค่ะ อ๋อ รถคือขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ มีที่นั่งด้วยค่ะ มีกว้างด้วยค่ะ ตรงนี้มี ของกินขายด้วยค่ะ อยากกินน้ำ น้ำเปล่าดีกว่า เอาขนมอะไรดีไม่รู้เลย สวัสดีค่ะพี่คะแล้วเอาเอ๊ะไส้ยังมีไส้กรอกไหม
มีแค่ไม้เดียว
เอาโอเคเอาหนึ่งไม้ค่ะ
72 บาท
ทั้งหมด72สแกนได้ไหม หิวน้ำ
ขับได้อยู่เส้นมันตรง มันทางเขาอะไร เซาเทิร์นเหรอเซาอะไร
ไส้กรอกค่ะ เอาลืมเอา ซอสมะเขือเทศ โอเคงั้นเราไปเจอกันที่สมุยค่ะ